เข้าสู่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในทางโหราศาสตร์ก็มีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวต่างๆ ส่งผลให้มีราศีที่ดวงการเงินพลิกฟื้นคล่องตัว สำหรับสี่ราศีดวงการเงินพลิกฟื้นคล่องตัว ราศีตุลนับว่าเป็นราศีที่จังหวะดวงการเงินมีโอกาสในเรื่องของช่องทางรายได้ที่มาแบบไม่คาดฝัน ไม่ว่าจะเป็นเชิงของโชคลาภในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็อาจมีข่าวดีเข้ามา ขณะที่รายได้ประจำก็จะมีเข้ามา เช่น มาจากลูกค้าที่ไม่คิดว่าจะมาค้าขายกับเรา อาจจะมาติดต่อซื้อของล็อตใหญ่ เรียกได้ว่ามีรายได้เข้ามาแบบไม่คาดฝัน และในเดือนนี้ยังเป็นจุดเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน อาจจะมีขรุขระบ้าง แต่ถ้าผ่านไปได้เส้นทางชีวิตจะพุ่งทะยานแน่นอน ราศีกรกฎอาจมีโอกาสหรือมีรายได้ใหม่ๆเข้ามา อาจจะค้าขายได้เงินเยอะ มีสินค้าใหม่ๆเข้ามามากขึ้น มีการร่วมหุ้น ลงทุน จับมือทำอะไรต่างๆ ที่ดีขึ้น ในเดือนตุลาคม ในเดือนนี้ให้สบายใจในเรื่องของการเงินได้เลย แต่ก็อาจจะมีรายจ่ายภายในบ้าน ครอบครัวเข้ามา ราศีเมษเรียกว่าเป็นราศีที่มีความต่อเนื่องที่ดีในเรื่องของการเงิน อะไรที่เคยคุย เจรจาหรือตกลงกันเอาไว้ ถ้าหากเรารอคำตอบในเรื่องเงินบางอย่างอยู่ ในช่วงเดือนนี้ก็จะมีช่องทางหารายได้ เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น นับว่าเป็นราศีที่พ้นเคราะห์ในเรื่องของการเงิน แม้ในเดือนนี้จะมีดวงดาวเปลี่ยนเยอะ ราศีเมษเป็นราศีที่ได้รับผลกระทบ แต่เป็นผลกระทบที่เป็นไปในทิศทางที่ดี และยังเป็นราศีที่ในเรื่องของการงานมีความก้าวหน้า อุปสรรค ปัญหาจะลดน้อยลง มีผู้ใหญ่สนับสนุน คอยช่วยแก้ปัญหาให้ ราศีกันย์จะมีรายรับรายได้เข้ามา ความงอกเงยเพิ่มพูนในเรื่องของการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี แม้ในฝั่งรายจ่ายจะไม่ได้ลดน้อยลง แม้ว่าจะหาเงินได้เยอะ แต่ก็จะมีรายจ่ายเยอะเช่นกัน ชาวราศีกันย์จึงต้องวางแผนในเรื่องของการหมุนเงินให้ดีๆ หรือหากใครที่กำลังรอลุ้นในเรื่องของโชคลาภก็มีโอกาสได้ลุ้น ได้เงิน ได้โชค หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิต ควบคู่ไปกับการใช้สติ ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท แล้วชีวิตจะราบรื่น ดวงเปิด ดวงปัง แน่นอน